เราเห็นฝึก
ไม่ปลูกนี่ผมอีปลูกไอ้เป็นสวนนี่ครับ
อ๋อ วงที่บ้านเหรอ
ครับ
เรารู้ไหมว่าของเทศบาลเลยนี่
อะไรผมก็ไม่รู้กันนี่
อ๋อนี่เด็กเขานั่นใช่ไหม
ครับ
อืม เราคนกี่คนสองคนเหรอ
ครับ
นี่เพิ่งเอาคนแรกไหมหรือ ครั้งแรกไหม
ข้างเลยครับ
อืม
ผมก็เจอว่าอยู่จริง อืม คุณเจ๊ก็โดนต้องเวียนขึ้นเร็วนี่หว่า
อ๋อก็จะว่า
ผม
เออ
เขา เขาทำตั้งเขาทำตั้งอยู่
ขุดเออ เออทำทางเพื่อที่จะให้คนก็ขึ้นไปอะไรชมอะไรต่างไม่ใช่ทำทางไปให้ไปหลักของที่เออ
อืม
ย่ำ
ต้นไม้นี่เขาเทศบาลติด
ต้นเสม็ดแดงคืออยู่ในเขตของของของเทศบาล
เขาอย่าไปทำอะไรครับตรงนี้
อ่าตรงนี้นี่อ่าอ่าอ่าที่ท่านนายกนโยบายเพื่อทำไอ้แคมปิ้งแคมปิ้ง
ครับ อ๋อ
อ่าที่เพื่อให้คนไปพักกางเต็นท์เลยแล้วก็ดูสวนเสม็ดแดงที่มีอยู่เยอะอะไรแบบเนี้ย
อ่าอ๋อ ครับ
ครับ
แล้วคนลายเป็นหลัก
อ่า
หายวันไหนครับ
นี่ไปตัดแล้วว่าว่าแล้ววันอาทิตย์ไปเลย
อืม
ครับ
กี่ต้นได้ครับ
อ่าเอาไปกี่ต้นอ่ะ อ่าที่ต้นแต่ว่าที่ที่ที่พุทธตั้งไว้เนี่ยยังของอยู่
อืม
แนว
นี่ ได้คุยอะไรกับเขาเลยไหม
ก็ว่าให้ตั้งผมก็ถามว่าอยู่ไหนอยู่อะไรต่างกับมันทางญาติญาติเขาอะไรต่างอยู่ในกรณี
ครับ อืม
รู้ก็พอรู้ว่าเป็นเขาตามเขาก็เป็นคนตัดยางอยู่บนนั้นกัน
อืม
ตีก็มันอยู่ตรงนั้นกันตัดแก่ของเทศบาล เลย
ฝากเตือนประชาชนนะที่เห็นต้นไม้ของเทศบาลแล้วเนี่ย
ครับ
ฝากเตือนไว้ว่าอย่าไปหลักอย่าไปอะไร ฝากบอกประชาชนด้วยครับ
ครับก็ เล่นตายนะ
เรื่องได้ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
เรื่องต้นไม้ในสวนสาธารณะเนี่ย ผมก็ฝากไว้นิดนึงว่าเป็นไม้ไม่ว่าเป็นจะเป็นไม้ที่มีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่าก็แล้วแต่
เด้ทำไมอีก เออในในตอนนี้น้อง
ก็ว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยอย่าขึ้นไปแล้วก็ไปขุดเพื่อที่จะ ขโมยลักไปปลูกเองหรือว่าไปขายหรือว่าอะไรต่างๆนี่นะก็ฝากไว้ด้วยนี่เป็นตัวอย่างที่ทาง ตำรวจ สืบจังหวัดเขาได้ จับได้ทันควันเลย
อืม
นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเอออันนี้แจ้งวันยี่สิบหกนี่เขาปุ๊บเลยแต่วันนี้ก็จับได้เลยนะครับนี่คือทุกจังหวัดเขาเขาดำเนินการให้ได้เลย
อืม
นะครับครับ
เสื้อผมติดเลือดรึงรังไว้แล้วแต่ว่าไม่บื้อแล้ว
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
ไม่
ครับ
เอาไม่ได้เอาไม่ได้
เบื่อ อยู่ไหนอ่ะอยู่ในตักป้า
เสื้ออยู่ในป้าเนี่ยมันไม่ได้สักติดกันเลยผมเอามาปั้นกันห้ามเลือดนะมันนั้น
เออตุ๊ก
ต้องว่าชื่ออะไรอ่ะ
เจอตั้นว่าครับ
เดี๋ยวเล่นจะได้
เจอวุฒครับ
วุด
ครับวุฒวุฒ
วุด
ครับ
รุ่นเดียวนะครับเนี่ย
ไม่ครับเป็นเมื่อเปือนแต่ผมแกว่าแต่ว่า
ตามดี ตาม เห็นไหม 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 เอาละ ได้ไหม
ฉีฉี
เห็นไหมที่คนพูดอ่ะ
คุยกับมันก่อนนะครับ
ถ้าว่าจะจะแบบนี้ก็ถ้าว่าดีเย็ดพอดีทำไมนอนนอนบ้านเลย
ผ้า เส้นหนึ่งที่บ้านของผ้า
หกสิบเก้าทับสองครับผม
ฮะ
บ้านหกสิบเก้าทับสอง
สิบเก้า
หกสิบเก้า
บ้านตะเกียร์เลยถูกไหม
บ้านดีดีดีต้นไม้อยู่อะดีน้ำอะดีเกียอะไร หกสิบเลย
มีมีบ้านเลขที่ไหม
ไม่
เป็นเป็น เป็นเป็น
บอกกินกาไว้มันนี่กัน
ที่ ได้รัก
ยังไง
ช่วงบ่ายๆเก้าโมงเก้าโมงครับ เมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเวลาช่วงเวลาประมาณ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเขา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 ไม่ไม่ เมื่อเวลาประมาณเก้าโมงพอ
ไม่แล้วเลย
จากบ้านว่าเด็กก็ออกมาเล่น บ้านยังกันอ่าไม่ไม่ไม่ได้มีมีมีโรคไม่ได้มีโรคเว้ย ไม่มีบ้านอีกที
แต่ผมตามเลยไหม อันนี้มันคุดกันไหม นี่ใช่ไหมที่ที่ที่ไปตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
ทางขึ้นนี้ พอ นี่กันไหม
ไม่ใช่พี่ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับพี่
เดี๋ยวอันเลย
จำได้ไหมจำได้ไหม
อยู่เกณฑ์นู้นเลยนี่นี่
นี่ติดเป็นรอยอยู่นี่
ทางเนี้ย
เนี่ย
ขึ้นทางเนี้ย
เนี่ยติดแต่กับผมเนี่ย
แล้วผมเธอรัก
เราเราอย่าไปทำไรเราอย่าไปทำไรน้อง
ไปโป๊กนี่ครับผม
ไปบุกใช่ใช่
ครับ
แล้วเรารู้ หมอไม่น่าไม่ นั่นเลยนั่นเลยครับ
เสื้อ
อืม
อ่าน้องน้องน้อง
มาชี้
น้องเสื้อเทาเสื้อเทา
ครับ
เออเสื้อ
นี่
เดี๋ยวนะน้องน้อง
ครับ
นี่นี่คือน้องไหม
อ่ะ
ใช่ครับนี่คนใช่ครับ
ใส่ ใส่นี่ใช่ไหม
เรานั่งนั่งข้าง
ครับ เสื้อตัวเดียว
ใช่ไหม
ครับ
ตัวเดียวกันเปล่าล่ะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวน้องใส่เสื้อวันนั้นใส่เสื้อตัวนี้นะครับ
เอาอีกอีกคน
อ่ะ
ชื่ออะไร
เดี๋ยวภาพ
นี่นี่เราใช่ไหมเราควรเรียกประกาศนะเมื่อที่
ภาพ ที่เสน่ห์ที่สีแดงเอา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 ของนัดนัดส่งไว้มา
แต่ส่งไว้ไม่ได้
ไม่ไม่ที่ อ่า ของน้องนี่นี่นี่เสื้อนี้ นี่ นี่น้องไหม
ครับ
ครับผมใส่เสื้อตัวนี้ไหม
เสื้อตัวนี้ครับ
ถูกนะอันนี้พี่ยึดนะ ครับครับ อันนั้นตอนนี้ครับ
นี่ไม่ใช่ของผม
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่ก็คือภาพผู้เสียหายที่ว่าเยอะเลยนะนั่นแหละไม่เป็นไรนี่ไอ้นี่ไม่ใช่ของน้องไม่เป็นไรนี่ผู้เสียหายเขาแค่ว่าที่เกิดเหตุ นั่นไม่ไม่ไม่ไอ้นี่เราไม่ได้เซ็นอะไรทีแต่นี่คือน้องรับรองใช่ไหม อ่าโอเค
ไปเมื่อวันที่มา ไป ที่เขาโขงเกิดไปหลักต้นไม้นี่นะใช่ไหมครับรถคันนี้ใช่ไหมวันนั้นอ่าโอเคเป็นเป็นอะไร อ่านี่ไม่กันเป็นฟังน้องเป็น คือเรา
สีเดียว
อ่าภาพนี้เป็นภาพเราล่างจาก อ่าหลักต้นไม้มาเลยนะ โอเคเป็นภาพเราครับอยู่เลยใช่ไหมเรามาเต้นมาเป็นเราจากภาพเนี่ย โอเคครับ แต่ว่าเดี๋ยวกันทำเนาทำเนาทำเนา
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนว่า
ได้ครับ
เอาพี่โจมาซื้อนี่ก็ยึดไปเออซื้อไปดิซื้อแล้วซื้อแล้วเป็นเดี๋ยวก็ขึ้นไปลากลาก
ไฟใช้อย่าจะ
ต้องตันว่ายังไงเออถ้าไม่ยกเลยมั้ยยกร้อยร้อยยกร้อยเลยถ้าไม่คือน้ำมันเรา น้ำมันเอ๊ะแบบดี เอ๊ะแบบดี คือว่าเรา ว่า
ตอนนี้อายุกี่ปีได้สิบปีได้ไหม
ร้อย เลยพี่
โอ้
ประมาณที่เมตรห้า
ที่ไม่น่าต้นเหล็กกัน
ต้นใหญ่เล็กอยู่ด้านนี้พี่
เอาแต่นู่นเอาต้นเหล็ก ตีเกี่ยวกันที่อะไรกัน
ต้นเละ
ไม่ใช่ย้าย อ๋อต้นเหล็กหน้าวัดทุ่งที่ยังตายวันนี้ต้องต้น
ให้ไล่บ้านหน่อยนี่จะได้
หลายบาทฟรี
ยิ่งตัดยอ